เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว อืมอันเนาะ จงตัวปีกรอยเนาะ
มันหมุนลาน เห็นไหม เขามีการหมุนลานด้วย เกมพี่หน้าเกมเศร้าไหมนะ เอ้าพี่เจมส์ดูพี่หนุ่มก็ทำอะไรบนเวที โอ้ย
อืมเนาะ
พูดดีก็ไม่ดีแล้วโดน
ไอ้ระเอิมไม่ตีน อืม
อย่า ก็รู้เป้านะ
ไอ้จอยระเตียบบันไปเลยเนี่ย ฉันเป็นเทวดาที่จะฟ้าผ่าแกเจ็ดทีซ้อนๆกันเลย โน่
มันไม่ดูอะไรหรอก ทั้งเอกก็งอแงทั้งลูก
โปรดสังเกตผมจุกเขาเนอะ จักเอาอะไรดอกไปมัดผมจุกเอาไอ้โป๊ฟางจากไหนดอกเนาะ อันนัดไม่ตีนเลย เกราะแต่อันเคยอันนี้ฮะ เสือเขาก็ มีป้ายอย่างคือนะนี่ อย่าดูก็ทำนาก่อน พี่น้องใครมีรองเท้าพ่วงไปใส่หน้า ยา ยา สมุ สมนา